มื้อนี้ท่านผู้ชมนะฮะ น้องเดียจะพาไปกินเฝอเด้
ແມ່ນ ຈະພາໄປກິນເຝີ.
น้องเดียสาวลาวจะพาไปกินเฝอแซ่บแคมของ
ແຄມຂອງ.
นะ แม่น เฝอนี่แม่นหยังน้อง เฝอนี่?
ເຝີນີ້ຄືໄທເອີ້ນກ໋ວຍຕຽວ ແຕ່ລາວເຮົາເອີ້ນເຝີ.
ອໍ
ແຕ່ວ່າໄທຈະມີເສັ້ນເລັກ ເສັ້ນໃຫຍ່ເນາະ ແຕ່ວ່າລາວເຮົາບໍ່ມີ ມີແຕ່ເສັ້ນແບບດຽວເລີຍ ກັບເຂົ້າປຽກ ສອງຢ່າງ.
ອໍ ມາ ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາໄປເບິ່ງວິວເນາະ ວິວຂອງແມ່ນ້ຳໂຂງ.
ແມ່ນ ວິວແມ່ນ້ຳໂຂງ.
ຕອນນີ້ເຮົາຈະເດີນທາງໄປກິນເຝີກັນແລ້ວກັນນະຮະ ເສັ້ນທາງຂຶ້ນມາທີ່ພູສະເຫຼົານະຮະ. ໄປ ໄປ ເຮົາຕ້ອງໄປກິນເຝີກັນ. ໄປ ໄປ
ສະບາຍດີ.
น้องเดียสาวลาวจะขึ้นรถเด้อ ตอนนี้
ໄປ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ
จะไปกินเฝอ มากับบ่าวแจ๊บผู้ที่
น้องเดีย
ขยี้คำพูดได้ชัดเจน อ๋อ
เดียสาวลาวจะพา FC ไปกินเฝอลาว
ນ້ອງເດຍ
ໂດຍ
ເຄີຍໄປທ່ຽວຝັ່ງໄທບ່ອຍແມ່ນບໍ່?
ເຄີຍ.
FC ເພິ່ນສົງໄສ ພວງມາໄລເພິ່ນຄືຢູ່ຝັ່ງນັ້ນ ຕ່າງກັບຝັ່ງໄທບໍ່?
ຕ່າງຫັ້ນແຫຼະ ນ້ອງກໍສົງໄສວ່າເປັນຫຍັງຄືຕ່າງກັນ.
ອໍ
ແຕ່ກໍໃຫ້ຄຳຕອບບໍ່ໄດ້ ເພາະວ່ານ້ອງເດຍບໍ່ຮູ້ຈັກເລື່ອງແບບນີ້.
ເອົາ ໄປກິນເຝີເນາະ.
ໂອເຄ ໄປກິນເຝີ.
ໄປ ບ່າວແจ๊ບ. นี่เราขี่รถโตโยต้ากันนะครับ ลงจากภูเขา ນ້ອງເດຍ.
ໂດຍ. ໂອ້ ຢູ່ບ້ານເຮົາມີງົວຫຼາຍອ້າຍ.
ແມ່ນບໍ່?
ຍ່າງຕາມສາຍທາງແບບນີ້ມີ.
ໂອ້
ຢູ່ບ້ານນ້ອງແຮງຫຼາຍ ອັນນີ້ວ່າຢູ່ໃນໂຕເມືອງ.
ງົວບໍ່?
ແມ່ນ.
ໂອ້
ຕາມສູງໂລດ ຫຼາຍງົວ.
ນ້ອງເດຍວ່າຕ້ອງໄປໜ້າແລ້ງເນາະ ຖ້າໄປທ່ຽວບ້ານນ້ອງເນາະ ຍາມຝົນນ້ອງເດຍອາດຈະແບບຫຍຸ້ງໃນເລື່ອງລາວຂອງການກ່ຽວເຂົ້າ.
ແມ່ນ ຍາມແລ້ງຫັ້ນວ່າງ ວ່າງຕະຫຼອດເລີຍ ບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງ.
ລົງຈາກວັດພູແລ້ວ ເຮົາຈະໄປຮ້ານເຝີນ້ອງເດຍ.
ແມ່ນ.
ຕາມຫາຮ້ານເຝີແຊບ ແຄມຂອງປາກເຊນະ ມາກັບນ້ອງເດຍ. ນ້ອງເດຍເປັນເຈົ້າພາບເລີຍມື້ນີ້.
ໂອເຄ ຈັດໄປ.
ຈັດໄປນ້ອງເດຍວ່າ ແຊບບໍ່ແຊບກະຢູ່ທີ່ແຄມຂອງເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ເນຍ ມາທ່ຽວປາກເຊ. ອີກໜຶ່ງໄຮໄລຂອງແຫຼ່ງທ່ອງທ່ຽວຄືແຄມຂອງນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ງາມເລີຍ.
ເຮົາຈອດນີ້ເນາະ ຍ່າງໄປເນາະ.
ຮອດແລ້ວບໍ່ນີ້?
ຮອດແລ້ວວ່າຊັ້ນ.
ເສຍເງິນເຖິງຮອດ
ອັນນີ້ຈອດລົດກໍຕ້ອງມີເສຍເງິນນະ.
ໂອ້ ເສຍຄ່າຄິວເຂົາ. ໂອ້ຍ ເຂົ້າຕົວນີ້ແຫຼະ.
ຮອດແລ້ວ ເຝີແຊບແຄມຂອງ ໄປ ນ້ອງເດຍ. ຄັ້ງແລກບໍ່?
ບໍ່ເຄີຍມາແຖວນີ້ຈ້າ.
ນີ້ຮ້ານເຝີແຊບແຄມຂອງວ່າຊັ້ນ.
ນີ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຮ້ານເຝີແຊບແຄມຂອງ.
ນ້ອງເດຍແນະນຳເນາະ.
ແມ່ນ ພາໄປຖາມໄປເລີຍບໍ່?
ມີແລ້ວ ແຕ່ຂ້າມທັງພີ່ນ້ອງ ຂ້າມທັງພີ້ແລ້ວ. ໄປ วันนี้เราจะไปกินเฝอแซ่บแคมของนะฮะ มากับน้องเดียสาวลาวนะฮะ น้องเดียสาวลาวเป็นไกด์นำเที่ยวนะ ปกติแล้วเขาจะไปไทยนะครับ
ປົກກະຕິຈະໄປຫາອ້າຍໂບດຢູ່ໄທ ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ຈະພາອ້າຍມາທ່ຽວຝັ່ງລາວ.
ນີ້ ເອົາເບິ່ງ ເຝີຊິເປັນຈັ່ງໃດເຝີນີ້?
ເຝີນີ້ແຊບບໍ່ເນາະ?
บ่แซ่บก็สิกับเจ้าของห้าง
ว่าแซ่บบ่แซ่บก็สุดแล้วแต่ปลาแดกแป้งนัวเนาะ แม่นบ่
แต่ว่าจั่งใดก็ต้องแซ่บเพราะว่าสินค้าไทยเอามานำเฮ็ดในลาว
อ๋อ สินค้าไทยมาเฮ็ดในลาวว่าซั่น นัดไผไว้นะ ไผมาก็ต้องมาตรงนี้ เฝอร้านคำแคมของว่าซั่น
คนเขาร้ายนะ
อ้าว
อ้ายมากินหยังนี่ ว่าอ้าย
มากิน มากิน
ใจนะขี้คุยแท้มึงอุ้ย
เป็นดอ
อ้ายมากินหยัง
มากินเฟอ
เปิ้หยัง
เฟอ น่องลายเฟอซีนอะไรไป
อืมหลายอย่างเนาะ
คือ สาวตาดำเพิ่น พามาเพิ่นว่าแซ่บแซ่บแห้งร้านนี้ว่ะ
เจ้าอ้ายคิดว่าสิแซ่บบ่
โอ้แซ่บแฮง
โอ้ยมันใจเลย
มั่นใจเด้อ
ใจเลยบอกเลยหิวแห้ง
ไปมาเที่ยวปากเซก็ต้องพาไอ้ตาดำพามากินเฝอ
จับที่จับที่
มาครับมากับนักร้องเลยมื้อนี้ครับมากับนักร้อง นักร้องดังของลาว
คือเนาะทุกคน คนร้ายแห่งหาดนี้เนาะเป็นหาดพื้นที่ใหญ่
อันนี้นักร้องเด้อนี่เด้อ
ซ่องไอโบวะ
แม่น
กูสิข้อเขา
โอ้มามามาโอ้ย
ต้องได้ข้อเขาได้ขั้นบ่คอบ่ได้สบายดีเด้อสบายดีท่านผู้ชม
ว่าซั่นบ่ เออ
FC ไอโบ มื้อนี้ตาดำสาวลาวใต้หันทำหน้าที่มาเป็นโซเฟอร์โลดให้ทีมงานอ้ายๆเพิ่
โอ้
ไกด์
นมากินเฟอแซ่บเด้อ
อ๋อ อยากกินข้าวเลยน้องไป
ไปไปเขาไปสร้างเขาไปสร้าง
ไป ไปไป
น้องน้ำดี บ่เคยมา
ไป ไป
ไปโรงเรียนไป
เดี๋ยวแป๊บนึงขอไปก่อนครับ
คนขี้ข้านไหนนิ่ง
โอ้ยบ่ใส่แตง
น้องเดีย
เฮ้ย
เขามากิน
มันสิมีได้จังไดเนาะ
เฟอมันคือเสิร์ฟเบียร์
อันนี้บ่
แมน
อันนี้ บ่แม่นเบียร์ติ
เอาซิมมังดูเบียร์มาน่ะ
เบิ่งเขาสิสั่งน้ำอันนั้น
บอยเลยว่าแซ่บหอม
โอ้ว่าซั่น
แม่น
เอ้ามาแล้วบ่นี่
ห่วย
ขนาดตาเฟอ
ง่ายแท้เนาะ
โอ้ พี่น้องเอ้ยเอา
เออ กิ้วรถรักสองเก่งไก่
นั่งเบียร์จอกเท่าใดเนี่ย
เบียร์
แม่น
ใส่
เนี่ย
โอ๊ย
ฮะ
น้ำเปล่า
น้ำเปล่าบ่โอ้ย ก่อนอ่านนึกว่าเบียร์ ตกลงมากินเบียร์หรือมากินเฝอ
กินเบียร์
กินเบียร์
แม่นแต่เจ้าของร้านว่าบ่แม่นเบียร์
อันตี
แซ่บบ่อ้ายวะ
แซ่บ
แซ่บเนาะ
แซ่บ
แต่ว่า แซ่บอยู่แต่บ่เท่าของไทย
มันก็โอ้ ไอ้
ของไทยก็แซ่บของลาวก็แซ่บ
ใส่เนี่ยอีหยังอีหยังเนี่ยอีหยังเนี่ย
นี่นะ
เอาให้สาวลาวโซ่เนี่ยไทยหรือลาว
ซอสอันนี้ซอสพริกเผ็ดน้อย
เอา บอกคอมเมนต์บอยเนี่ยคอมเมนต์บอยบอกเอาของไทยนะลาวเอาเด้อ
เว้าไทยบ่
ของไทยให้หน่อย
แบบนี้
บอยจ้าบอยดูนะนี่สินค้าไทยที่คนลาวนิยมใช้แล้วชอบที่สุดแต่ของเขมรน่ะ คนลาวไม่ชอบ
อืมแม่
ทำนี่เด้อ
ทำนี่เนาะ นี่น้ำปลากับน้ำปลาไทยด้วยเนี่ย
นี่ก็ของไทยแซ่บ
น้ำปลาไทย
เอาชาเย็นเพิ่มบ่จ้ะ อันนั้นน้องชาเย็นในเหลืองหนึ่งโต๊ะ 18
แซ่บบ่
แซ่บหลาย
แซ่บหลาย
บ่เข้าใจอย่างหนึ่ง มาตั้งคำถามที่ร้านเลยกันว่า เหตุใดผมคนเดียวถึงได้น้ำสามแก้ว
อืม
อันนี้ผิดหรือเปล่า เสิร์ฟผิดไหม หรือว่าหรือยังไง ไม่รู้นะ นี่ผมได้สามเลยนะ แล้วก็ได้สามกันทุกคนเลยอะ
มันเหมือนบุฟเฟ่ต์เนาะ
แต่ว่า บุฟเฟ่ต์ บอกอย่างหนึ่งคือในก๋วยเตี๋ยวเนี่ย บ่าวแจ๊บบอกบ่าวแจ๊บชอบ แล้วก็บอกว่าอร่อยมากนะ เว้นอย่างเดียวบ่าวแจ๊บบอก คือด้วยความที่เอกลักษณ์ของเราเส้นโบ เส้นจะไม่นุ่มเหมือนที่ประเทศไทย แต่มันอาจจะเป็นเอกลักษณ์ แต่น้ำหรือว่าเครื่องเคียงต่างๆ บ่าวแจ๊บชอบมากนะ
โอ้
ก็ชามละ 50,000 กีบ ก็ประมาณสัก 70 กว่าบาท 70 กว่าบาท ถามว่าเยอะไหม อิ่มเลยอะ ถ้าคนกินไม่เก่งก็ไม่หมดอะ
เนาะ
ใช่
โอ้ เนี่ย ท่านผู้ชมครับนี่ เน้นตัวนี้เนี่ย เน้นสินค้าไทย เนี่ย เน้นสินค้าไทยนะฮะ สินค้าที่เขมรไม่เอา
ลาวโคตรชอบ ใช้คำนี้
ลาวมักขนาดเลย
ขอถ่ายรูปร่วมนะ แล้วก็สิแท็กให้เดีย
นี่ก็กินอิ่มแล้วนะ อิ่มกันหมดแล้วนะฮะ นั่นจะเป็น
เบิ่งอ้ายเพิ่นคือนักฮ้องเนาะ
เป็นครัวนะฮะ ครัวที่น้องๆ เดินเสิร์ฟนะฮะ บรรยากาศในร้านนะฮะ เป็นบรรยากาศร้านเฝอ
เป็นไอโบว่าซั่นนะ เพิ่นว่า แล้วก็มี
ตอนนี้มาคิดเงินแล้วตอนนี้ จักบาท จักพัน 490,000 กีบ
กีบ บ่แม่นบาท
เนาะ
400,000 เนาะ โอ้โห
รวยอีหลีได้มื้อนี้เนาะ
พี่น้องก็ได้บ่ได้ยินตกใจ
ข้อยสงสัยนะ
ครับ
กินเฝอคือเสิร์ฟเบียร์มานำ
อ๋อ เก๊กฮวย
เอาเก๊กฮวย
เดี๋ยวถามเพิ่นก่อน คือให้คนหนึ่งสามแก้ว สามจอก
ข้อยเมาเลยนะนี่ เพราะว่าสิมากินเฝอ มันเสิร์ฟเบียร์มา ซัดเบียร์ไปจอกหนึ่ง บ่ ว่าซั่น
เดี๋ยวเขาเข้าใจเป็นเบียร์
อ้าว ใส่ละ ใส่ละ
670 จ้ะ
บ่ต้องทอนเด้อ ว่าซั่น อันนี้คือข้อยสิมาเบิ่งอัธยาศัยของผู้เก็บเงิน อันนี้แม่นราคาแม่นบ่
ครับ โอ้ เป็นทอง 180,000 เนาะ
อัธยาศัยดี
เป็นเงินไทยเท่าไหร่
เดี๋ยวนะ
คิดเป็นเงินไทยก็
เท่าไหร่
เดี๋ยว
900
ไม่ถึง
ไม่ถึงเนาะ
900 บ่
แสนหาร 670 731 บาท
โอ้
ครับผม
มีจ้านำเนาะ
จ้าขอบใจเด้อ
จ้า โอ้ หอมแก้มแน่ อุ้ย
เจ้าของเพิ่นใจดีเด้
เออ
แม่น เพิ่นบริการดีดี ຊ້າໜ້ອຍໜຶ່ງນີ້ແມ່ນເພິ່ນຮ້າຍ ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ລູກຄ້າຖ້າ.
ວ່າຊັ້ນ.
ແມ່ນ.
ວ່າຊັ້ນສາ.
ຜູ້ສາວໃດທີ່ຢູ່ໃນຮ້ານນີ້ບໍ່ຍິ້ມນີ້ເພິ່ນຮ້າຍ ຕ້ອງໃຫ້ຍິ້ມໃສ່ລູກຄ້າ. ແຮ່ງເປັນຜູ້ບ່າວຫຼໍ່ໆແບບ อ้ายโบ้
โอ้
แຮ່งຕ້ອງຍິ້ມໃສ່.
โอ้ ย่องอยู่แล้ว
ກໍຄືງານບໍລິການເนาะ.
ວ່າຊັ້ນສາ.
ຕ້ອງຍິ້ມ ເບິ່ງນີ້ລູກຄ້າ.
ວ່າຊັ້ນສາ.
ແມ່ນ.
ເອົ້າ
ບໍ່ຄືສາວກີ້ ຂ້ອຍເດີ ໜ້າບູດ.
ຍົກເບຍແດ່.
ອ່ະ ເບຍລາວ ອີຫຍັງ
ກິນເຝີແລ້ວກໍກິນເບຍ.
ໄປ ໄປຕໍ່ເນາະທຸກຄົນ.
ໄປ ແຊບຫຼາຍນະຮະ ອີ່ມແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະຄັບ. ແຊບ ກະແຊບສ່ຳສົມເຝີນັ້ນແຫຼະນະ. ຊິແຊບຄືພິຊຊາມັນກະຊິຕ່າງກັນເດ້ເນາະ. ຊິແຊບຄືຈັ່ງ KFC ມັນກະຄົນລະແບບກັນ. ແຊບສ່ຳເຝີນັ້ນແຫຼະ. ແມ່ນບໍ່ນ້ອງເດຍ? ນະ แม่นหรือไม่แม่น?
แม่น.
ອີຫຍັງນີ້?
ນີ້ບໍ່? ນີ້ ນ້ຳຕາ
ມັນນີ້
ໄມ້ທູ
ໄມ້ທູ ໄມ້ສອງອັນຈັ່ງຊີ້ນະບໍ່? ແມ່ນ. ມັນກໍເລີຍໄມ້ທູ.
ຢູ່ໄทยเรียกยังไงนะ
ໄມ້ທູ ຮະ?
อยู่ไทย
คือว่า ไป
ກຳລັງອອກໄປ.
นี่คือสินค้าไทย
ຢ້ານຈັ່ງຊີ້ແບບວ່າ
ໄປແລ້ວເດີ້.
ຢ້ານຈັ່ງຊີ້ອອກມາບໍ່ໄດ້ ມີເວລາຈຳກັດນະ.
ໄປແລ້ວເດີ້ມື້ນີ້.
ຂ້ອຍຢູ່ຮ້ານຄ້ານີ້ກຳລັງອອກໄປ.
ກິນເຝີແກ້ມເບຍວ່າຊັ້ນ. ອີ່ມແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍນະ ກິນເຝີນະຮະ ທີ່ຮ້ານເຝີນະ ແຄມຂອງນະຮະ. ບອກກັນເລີຍວ່າພີ່ນ້ອງເອີຍນະ ມາທີ່ປາກເຊຕ້ອງມາກິນເຝີທີ່ຮ້ານແຄມຂອງແห่ງນີ້ເນາະ. อันนี้เป็นเฝอร้านค่ำนะฮะพี่น้องครับ นี่ฮะ วันนี้เราขี่รถไทยมานะท่านผู้ชมครับ นี่ครับ เราขี่รถไทย นี่ รถไทยแต่อยู่ใน สปป. ลาว นี่ โอเค นี่
กำแพงมะกวม
กำแพงมะตอย
กำแพงนครบ่
มา น้องเดียมาอ่านให้เนี่ย เดียมาอ่านภาษาลาว มา
เหมือนกอมเนาะ
เขาเรียกกำแพงนคร
กำแพงมะตอยบ่
ไม่ใช่กำแพงมะตอย
ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไร ตัวอะไรเนี่ย
ไป นี่ท่านผู้ชมครับนะฮะ อยู่ที่ประเทศลาวนะครับ มีรถไทยนะ มีแต่รถไทยนะ คือนิยมของไทย ไม่ว่าจะเป็นสินค้าไทยนะครับ
ของไทยเบิดเลย
บ่ไปแคมของบ่ ฮะ ขนาดเลย บ่ย่างเล่นแคมของกันบ่ อิ่มแล้วพี่น้องเอ๋ยนะ ตอนนี้ถือว่าจะเดินทางกลับภูมิลำเนานะฮะ เมืองโขงถิ่นเก่าของสาวเดีย
กลับมาเต็ม
ท่งนาฮ่องไฮ่ฮะ ท่งนาฮ่องไฮ่ ถิ่มเกี่ยวถิ่มไถไว้ว่าซั่นนะฮะ นะ ไปเบิ่งจักหน่อยเนาะ โอเค ไป
พา FC ไปเบิ่งแคมของจักหน่อย
ไป หน่อยเดียวเนาะ จะเบิ่งเบิด เอา พอแล้ว พอแล้ว หน่อยเดียว
โอ้ย ปากเซแต่บ่เคยมาบ่อนนี้จักเทื่อ
ที่
อันน่ะที่เขาลงว่า รอถ้าบ่าวไทยที่แคมของ
ผู้ใดลง
แบบเห็น อ้ายบ่เห็นบ่ช่อง
ช่องใด
สาวดีม สาวครีม 19 อันเด้
อ๋อ สาวดีม
18 สาวครีม
สาวดีม 18
แม่น แถวนี้แหละ แต่ว่าน้องว่า โอ้ อยากมาเด้
เอ้า มื้อนี้สาวลาวคอยหยังเกาะ คอยผู้บ่าวไทยที่แคมของ
คอยบ่าวไทยที่แคมของ
สาวลาวคอยมา อ้ายถือให้ ถ่ายคลิป